อ่าวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง Cayman ปี สองพันสิบห้า นะครับ ครั้งที่แล้วพูดถึง Cayman ปี สองพันสิบสี่ นะครับ review เต็มไปแล้ว ครั้งนี้จะมาบอกว่าปี สองพันสิบห้า เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ต่างกันยังไงบ้าง มันอาจจะต่างกันเล็กน้อย แต่มี detail ที่ผมลืมพูดจากคลิปที่แล้วก็เลยมาเพิ่มต่อให้กับ EP สอง ฮะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง อ่ะก็คือจากคลิปที่แล้วนะครับผมลืมบอก detail รายละเอียดของกุญแจมานะครับก็คือกุญแจเนี่ยจะเป็น smart key นะครับมันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยนะผมก็เพิ่งรู้รู้มาจากไหนรู้มาจากลูกค้าด้วยนะคือลูกค้ามาดูคันปี สองพันสิบสี่ ที่ผมขายไปแล้วอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้ดูคืออันนี้คันนี้นะครับขายไปแล้วนะครับแล้วลูกค้าบอกว่ามันทำอย่างนี้ได้นะน้องก็อย่างเงี้ยสมมติกุญแจอยู่ใกล้ๆนะครับพกกุญแจไว้ที่ตัวดีกว่าอ่ะนะครับก็ทำอย่างงี้ ว้าแค่เอามือทาบนะครับเป็นระบบสัมผัสก็เปิดฝากระโปรงหน้าโดยที่ไม่ต้องไปเปิดจากในรถก็ได้นะครับได้ทั้งหน้าและหลังเลยก็ค่อนข้างดีแล้วส่วนเรื่องไฟหน้าไฟตัดหมอกยังเหมือนกันอยู่เซ็นเซอร์ด้านหน้ารอบคันมีให้เหมือนกันอยู่แต่ที่จะต่างกันก็คือคันนี้ปี สองพันสิบห้า เนี่ยผมได้ล้อลาย Carrera มานะครับเป็นสีเทาแบบ match ด้วยเบรกเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมล้อจะเป็น สองสี่ห้า สามห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับผมได้ล้อลายนี้มาสวยมาก Carrera เอ่อ Porsche เจ็ดหนึ่งแปด บางคันยังใส่ล้อลายนี้อยู่เลยนะครับแล้วก็ที่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือกุญแจก็อันนี้เคยพูดไปแล้วจากคลิปที่แล้วนะครับก็คือเป็นล็อกรถนะครับเปิดรถกับมือสอดนะฮะแล้วก็อันนี้ที่ผมสังเกตคือหลังคานะครับหลังคาเขาไม่มีรอยต่อเลยนะฮะเหมือนเขาทำหลังคาเป็นชิ้นเดียวกับเสา A เสา B เห็นไหมฮะไม่มีรอยต่อเพราะว่ารถยุโรปหรือรถญี่ปุ่นบางคันจะมีคาดคาดยางเพื่อเก็บรอยต่อนะครับหลังคาไม่มีรอยต่อนะฮะ คือเทคโนโลยีดีมากแล้วก็ล้อหลังล้อหลังก็เป็นลายนี้แต่ก็เหมือนเดิมครับ ยางจะกว้างกว่านะครับผม อีกอย่างหนึ่งคือปี สองพันสิบห้า ได้ไฟท้ายแบบนี้แล้วด้วยนะครับของผมได้ไฟท้ายแบบนี้เลยคือเป็นไฟท้ายรมดำเป็นโฉมสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนเป็นตัว เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ โอเค ต่อมาด้านท้ายเหมือนกันอยู่ทุกอย่างคล้ายๆกันแต่ที่เมื่อกี้ผมบอกเปิดฝาท้ายโดยที่ไม่ใช้กุญแจทำไงนะครับเอามือทาบแถวๆเนี้ย เห็นปะแม่งขึ้นมาเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันมีให้ทำให้ด้วยนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้คันนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือได้เอ่อกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับคันนู้นไม่มีนะปีสิบสี่ไม่มีกล้องมองหลังอันนี้ไม่รู้ลูกค้าติดเพิ่มหรือเปล่าหรือมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็เห็นด้านหลังไหมแม่งมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแผ่นอลูมิเนียมอะคือกันโคลงอะกันโคลงอะไรเงี้ยมีเพิ่มเข้ามาให้ด้วยดูสวยนะผมเพิ่งเห็นนะถ้าไม่เปิดฝาท้ายก็ไม่เห็นนะ ก็เลยเพิ่งสังเกตนะครับส่วน face shield อันนั้นก็ไม่เกี่ยวกันนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับ อ่ะก็อันนี้เดี๋ยวผมพูดภายในไปด้วยแล้วก็ขับไปด้วยดีกว่านะครับให้ดูเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับภายในเห็นไหมพวงมาลัยต่างกับปี สองพันสิบสี่ นะโดยที่ว่า เป็นลายสปอร์ตแล้วนะฮะแล้วสปอร์ตตรงนี้มันจะมีเขียนตรงนี้ด้วยว่า Sport Plus ถ้าเกิดผมกด Sport Plus ปุ๊บ นะไฟติดเห็นไหมลองซูมดู ไฟติดคำว่า Sport Plus ตรงนี้จะเป็น Launch Control นะครับก็คือเอาไว้เวลาออกตัวนะครับขับเร็วนะฮะผมโอเคแล้วก็ข้อดีของคันนี้เดี๋ยวผมลองใส่เกียร์ถอยหลังให้ดูที่เมื่อกี้บอกมีกล้องนะฮะ โอเคใส่เกียร์ผิด นี่ครับอ่ะ นี่ฮะมีกล้องมองหลังที่ผมบอกว่าคันนี้มีให้ด้วยนะฮะซึ่งผมว่ามีประโยชน์นะสำหรับผมตอนนี้ผมว่ามีประโยชน์ ก็ ทำให้เรามองเห็นจากด้านหลังอะครับขับรถแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคันนี้ได้ belt แดงเห็นไหมเท่ๆอะเวลาถ่ายรูปเฟลซี่ เวลาถ่ายรูปเฟลซี่เวลาถ่ายรูปเฟลซี่เนี่ย belt แดงเห็นไหมแดงปั๊บ แล้วถ่ายรูปเฟลซี่อย่างเงี้ยก็โอ้โหมีทั้ง belt แดงมีทั้งหัวหมอนปักความว่า Porsche
เซลฟี่ไม่ใช่เหรอ
โคตรหล่ออ่ะก็เซลฟี่ไงเห็นไง
ถ่ายรูปอะไรนะ เซล
เวลาถ่ายรูปเฟลซี่เวลาถ่ายรูปเฟลซี่เซลฟี่นะฮะ <laughs> เออสำเนียงไม่ได้ครับเป็นคนไทย โอเคต่อมาเดี๋ยวผมลองขับให้ดูเลยเพราะว่า option รายละเอียดอย่างเงี้ยลูกค้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิป review ปี สองพันสิบสี่ แล้วกันผมทำไว้ให้เต็มฉบับเลยเพราะมันคล้ายๆกันพวกสปอร์ตตัวนี้มีให้เหมือนกันหมดมีสปอร์ตมี Sport Plus มีปรับโช้คนะครับมีปรับสปอยเลอร์ขึ้นนะครับมีปรับ Exhaust ก็คือท่อมีปิด i-stop นะครับมีให้หมดผมพูดอธิบายไปหมดแล้วล่ะนะครับ Memory Seat สองตำแหน่งพวกนี้มีหมดจออะไรพวกนี้ทำอะไรได้บ้างพูดไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาขับแบบจัดเต็มให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงผมกดโหมดสปอร์ตแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ขับสปอร์ตเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าผมขอซิ่งซิ่งหน่อยนิดนึงมันจะเป็นยังไงนะฮะ ลองดูนะครับขอเหยียบนะครับ อ่าอันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าพวงมาลัยสปอร์ต ผมลืมพูดไป Paddle Shift อยู่ตรงนี้นะครับจะต่างกับพวงมาลัยที่ไม่ใช่สปอร์ตนิดหน่อยคือตรงที่พวงมาลัยไม่ใช่สปอร์ตเนี่ยจะมีปรับ multifunction ฝั่งนี้ได้อันนี้ก็คือลบอันนี้ก็คือบวกถ้าเกิดผมใช้เกียร์ลบ อ่าก็อย่างนี้เลยนะฮะอ่าเดี๋ยวลองขับให้ดูนะครับช่วงล่างเป็นไง อ๋อ ใส่เกียร์สี่นะครับแล้วเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นเกียร์ห้าให้ดู อ๋อโคตรโคตรแบบ ผมชอบตรงที่มันเปลี่ยนเกียร์เห็นปะ เปลี่ยนเกียร์มันเปลี่ยนเกียร์แบบเร็วมากมันเป็นเกียร์ PDK ที่ผมเคยพูดไปแล้วปี สองพันสิบสี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปลี่ยนเร็วมากชอบมากนะฮะ เห็นไหมอ่า ขับสนุกครับขับสนุก ก็ ไม่มีอะไรมากเหมือนคันปี สองพันสิบสี่ ที่ผมบอกนะครับช่วงล่างก็จะ firm แบบ firm เลยไม่นุ่ม ไม่นุ่มแบบ firm เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวถึงคอเต่าเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งขับหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับตอนนี้ นับลองส่งให้ดู อ่ามีมีเสียวมีเสียวเล็กน้อยแล้วก็มีเสียวนะเอ้ย <laughs> รถมัน firm อะครับก็ทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้เป็นคลิปแบบสั้นๆละกันเพราะว่าคันนี้ผมเคยมา review แล้วรอบหนึ่ง ก็เลยอันนี้เป็น อี พี สอง ให้นะครับว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างถ้าสนใจคันนี้หรืออยากดูคันนี้หรืออยากชมผมทิ้งเบอร์ติดต่อให้ทิ้งรายละเอียดรถให้นะครับก็โทรมาก็ได้คันนี้เป็น Porsche Cayman ปี สองพันสิบห้า ตอนนี้ไมล์ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย กิโลนะครับใครอยากดูหรืออะไรโทรมาได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ขอไปซิ่งก่อนแล้วนะครับ ขับสนุกครับ